สวัสดีครับ ผมนายละชนนท์ทองนาค มาจากโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโขดใต้ จังหวัดระยองของเราครับ วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นวิกฤตที่ส่งผลต่อโลกและประเทศชาติของเราแค่ไหน คุณก็คงรู้นะครับ ทำให้เกิดแนวคิด แนวทางใหม่ แนวการใช้ชีวิตแบบใหม่ คือ New Normal คำว่า New Normal ถูกกล่าวครั้งแรกในไทยโดย รองศาสตราจารย์มาลีบุญสิริพันธ์ โดยโพสต์ลงในวันที่ ห้า พฤษภาคม โดยกล่าวไว้ว่า ฐานชีวิตใหม่ รูปแบบใหม่ การดำเนินชีวิตแบบใหม่ ที่แตกต่างจากอดีตออกไป อันเนื่องมีสิ่งบางอย่างมากระทบ จนแบบแผน แนวทางการปฏิบัติตนนั้น เปลี่ยนแปลงออกไป เปลี่ยนแปลงไปอยู่ภายใต้มาตรฐานใหม่ที่ไม่คุ้นเคยครับ หลังจากที่ New Normal มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของเรามากขึ้น การอยู่ติดบ้านก็ถือเป็นเรื่องปกติครับ ซึ่งช่วงแรกๆอาจจะเกิดผลเสียในหลายๆกลุ่มบุคคล ไม่ว่าจะเป็นผู้ขาย ผู้ซื้อ ผู้ประกอบกิจการต่างๆ แต่หลังๆ มีสิ่งบางอย่างเข้ามาครับ นั่นก็คือ e-commerce e-commerce ย่อมาจากคำว่า electronic commerce หรือแปลเป็นไทยก็คือการพาณิชย์ทางอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ คือตัวช่วยของคุณ แค่คุณผู้ซื้อถือโทรศัพท์ที่มีอินเทอร์เน็ต ก็สามารถทานอาหารในแต่ละมื้อได้แล้ว ผู้ขายก็ไม่ต้องเปิดกิจการหน้าร้าน ไม่ต้องเสียเงินไปปรับปรุงร้านในขณะที่ร้านเปิด มันเกิดผลดีมากครับ ทั้งผู้ซื้อผู้ขายและหลาย ๆ ทาง ลดความเสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า ไม่ต้องพบผู้คน
ถึงแม้ว่าคุณจะออกจากบ้านก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอยู่แต่ในบ้านตลอดไป คุณสามารถออกมาหากิจกรรมทำนอกบ้านได้ ความสนุก คุณไม่มีทางลืมสิ่งเหล่านี้หรอก คุณจะต้องออกมาหาความสนุกข้างนอกบ้าน แต่คุณอาจจะกลัวที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่คุณไม่ต้องกลัว เพราะผมมีตัวช่วยให้กับคุณ ลดความเสี่ยงจากการสัมผัสหรือการอยู่ใกล้ชิดกับบุคคลที่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะติดเชื้อไหม Social Distancing ลดการใกล้ชิด ลดการสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณเอง ผู้อื่น หรือแม้แต่คนในครอบครัวก็ตาม ลดความเสี่ยงจากน้ำมูก น้ำลาย ที่อาจจะเป็นตัวส่งเชื้อไปยังคนต่อไปได้ คุณเห็นนี่ไหม นี่คือแมส แมสปิดปาก คุณควรจะใส่มันตลอดเวลา เพราะมันช่วยคุณกันโรคได้ ไม่มากก็น้อย คุณใส่ใส่ไปเถอะครับ มันไม่ได้ทำให้คุณดูแย่อะไร เชื่อผมเถอะ มันดีต่อตัวคุณเอง ลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสถานที่แออัดที่เต็มไปด้วยคนมากมาย สวนสาธารณะ ห้างสรรพสินค้า สถานที่เหล่านี้ คือสถานที่ที่มีคนฟุ้งซ่านมากมาย คุณก็แค่หลีกเลี่ยงสถานที่เหล่านี้ อยู่แต่ในบ้านได้ ยิ่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี ถ้าคุณอยากทำงาน คุณก็แค่ทำงานแบบออนไลน์ เดี๋ยวนี้คือยุค สี่จุดศูนย์ ออนไลน์เป็นสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ Work for home นี่คืออะไร นี่คือการทำงานอยู่ที่บ้าน ส่งงานแบบออนไลน์ Work from home สิ่งนี้จะได้ใช้บ่อยที่สุด อันดับต้นๆ ของสถานการณ์ในปัจจุบัน
และทั้งหมดนี้คืออะไร ทั้งหมดนี้คือ New Normal after โควิด สิบเก้า วิถีชีวิตใหม่หลังจากโควิด สิบเก้า คุณเห็นนี่ไหมครับ Turn on your future เริ่มต้นอนาคตของคุณใหม่หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ กับผมนายสัพพวัฒน์ ตตราช ขอขอบคุณครับ